เรามาเข้าถึงชีวิตของ
กูโดนชุบเมื่อกี้
พลทหารที่เข้าเสียสละเข้ามาปกป้องอธิปไตยของประชาติความเสียสละในครั้งนี้ยิ่งใหญ่ผ่านยิ่งนะ ตอนนี้ถึงเวลาของพวกเขาแล้ว
เพราะเครื่องตัดหญ้าได้พังไป5 ตัว
ที่จะกลับสู่มาตุภูมิกลับสู่อ้อมกอดของ บิดามารดาภรรยาลูกเมียที่รักทั้งหลาย
คนมันเท่
มีงานรองรับแล้วใช่ไหม
นี่ครับ
งานอะไร
เหมือนเดิมนะ
ก็วิ่งพวกฟูแพนด้าไลแมน
คอย2 ปีที่อยู่นี้ได้เรียนรู้อะไรมากมาย
มากมาย
มึงไปไหนมาแล้ว
ได้เพื่อนได้เจอ
มึงรีบกลับบ้าน
หมู่จ่าผู้ฝึก หลายอย่างครับฝึกความอดทนครับ
ครูเฟื่องกล่าวอะไรกับ น้องที่จะเข้ามาผัดต่อไปเนี่ย
ไม่น่าได้ฝึกหรอก
ไม่มีครับ ขอให้ทนเอาครับ ครั้งหนึ่งในชีวิตครับ
อุปสรรคมีไว้หลบครับไม่หลบก็อู้ครับ
ไม่หลบก็เนี่ย
ครูเฟื่องครับเสียสละเข้ามาแล้วก็เป็นครูฝึกทหารใหม่ไป
อยู่ในนี้มีแต่มิตรภาพ
กี่พันนะ พันเดียว ได้ให้ความรู้ให้ประสบการณ์กับน้องใหม่ สู้กับยากมาอยู่2 ปี
เครื่องได้พังไป3-4 ตัวแล้วครับ
หมูอยู่หน้าเลยหมู
เครื่องเล็กเครื่องใหญ่พังไปหมด
ต้องยิงบนครับ
ปวดหรือเปล่านี่
ไม่ปลดครับ
อ๋อยังปวดแล้ว
มั่วครับบอกเด็กมั่วครับ
มัวบ้านงานอ่ะ
เดี๋ยวเราให้ถ่ายใหม่
ครู
มานี่มา
อยู่นี่พี่ยังถ่ายรูปครับ
สิบเวรที่ผูกพันกันมานะครับกับน้องๆทหารใหม่ก็ ครั้งสุดท้ายร่วมถ่ายรูปที่ระลึก
ครับพี่มาร่วมยินดีกับน้อง
ถึงจะโหดถึงจะดุถึงจะว่าแต่ก็รักรักนะจ๊ะ
ไม่เอากรรมกร
สิเวนคนไหนโหดที่สุดนะ สิเวนในอุดมคติ
ไม่แต่คนใจดี
ไม่มีครับ
ไม่มี ลุงน้องรักทั้งนั้นเลยครับสิเวนคนนี้ครับ
นี่ผัดสุดท้ายด้วยเนี่ยฝึกผัดนี้ผัดสุดท้ายแล้วกดจะหมดแล้ว
คุยให้ครับ
เฮ้ยเจอกัน
ครับ
เจอกันเจอกันด้วยน้องเจอนี่น้อง
ครั้งสุดท้ายอะไรสู้ๆเฟื่อง
ครับ
ครับ ครับ
Thank you thank you
จะมาแถวๆนี้
เจอกันเองเนาะ
สู้
ครับ
ได้ประสบการณ์ใหม่ครับได้ประสบการณ์เอาไปดำเนินชีวิตแล้วแต่งเพิ่มได้ครับ
อ๋อแสดงว่าไม่ได้คิดว่าการที่โดนใบแดงนี้ก็คือทำให้เสียเวลา
ไม่อะไม่ มันดีด้วยครับเพราะอีกอย่างได้ประสบการณ์ชีวิตเพิ่มได้คำเขียนคำอะไรเยอะด้วย
แสดงว่า2 ปีนี้กองทัพบกได้ให้ความรู้ได้ถ่ายทอดอะไรหลายๆอย่างให้กับน้อง
ใช่ครับ ถือว่าดีเลยครับ ในการดำเนินชีวิตด้วย
ต่อไปนี้ก็จะไปดำเนิน ชีวิตต่อไปก็คือเป็น
ใช่
สายนักดนตรีอยู่แล้วรับ YouTube ช่องอะไรนะ
ช่อง 1PC MG Official ครับ
ครับ ขอให้น้องจงประสบความสำเร็จ ในหน้าที่การงาน ขอให้เจริญเจริญ ขอให้ประสบความสำเร็จ ขอให้เพลงดังพลุแตก
ขอบคุณครับ
ร้อยล้านพันล้านนี่ก็นักดนตรีนะครับอันนี้2 ปี
แล้วกล้องมันล่ะ
มือกีตาร์ครับจับใบแดงเนี้ยทำให้ชีวิตเปลี่ยนไหมครับ
เปลี่ยนครับ เปลี่ยนครับ
จากที่ เราดีอยู่แล้วหรือว่ายังไม่ดีเข้ามารับใช้ ชาติบ้านเมืองของเราเนี้ย ดีหรือไม่ดีขอ <laughs> สัมภาษณ์จากใจนะ
ดีก็ได้ออกไปช่วยคนครับ ได้ออกไปช่วยคนครับ ไปบริจาคของอะไรเงี้ยครับ
ชื่อว่าเข้าแบบจิตอาสาใช่ไหมครับจิตอาสาพระราชทาน ในช่วงที่เกิดโควิดหนักๆที่เราได้ออกไป ช่วยพี่น้องประชาชนของเรา
ใช่
ก็ถือว่าเป็นความภาคภูมิใจนะ ครั้งหนึ่งที่เราผ่านเข้ามาในชีวิตรับราชการทหาร ต่อไปนี้ก็จะดำเนินการชีวิตตามทางของเรา
ครับผม
คือ นักดนตรี หรือว่างานอื่นที่อยู่รองรับเราอยู่แล้วครับ
ก็มีงานอยู่แล้วครับ แล้วเล่นดนตรีไปด้วยครับ
ยังไงพี่ขอฝากขอคำพูดฝากกับน้องทหารใหม่ที่จะเข้ามาในผัดใกล้ๆเคียงนี้
ก็ อดทนอย่างเดียวครับคำเดียวเลยครับอดทน
2 ปีก็คงจะไม่หนักเกิน
ครับ
นี่ครับต่างๆก็จะต้องอำลาชีวิตราชการทหารกลับไปสู่มาตุภูมิบ้านเกิด สู่อ้อมอกพ่อแม่พี่น้อง ขอให้น้องๆกลับสู่มาตุภูมิกลับสู่บ้านเกิดด้วยความราชการทหารปลอดภัยแคล้วคลาด
แล้วเจอกันวิชาต้องการครับ
นโยบายที่กองทัพบกจะให้พลทหาร ที่จะปลดประจำการสมัครต่อเนี่ย น้องมีความคิดเห็นยังไง
สำหรับผมก็ มันก็แล้วแต่ความสมัครใจของแต่ละคนนะครับ บางคนก็ อาจจะมีธุระทางบ้านอาจจะไม่ได้เป็น แต่บางคนก็อยากรับใช้ชาติต่อ ก็สมัคร สถานการณ์โควิดที่เป็นอยู่ผมว่าควรจะสมัครเพราะว่า กองทัพต้องการบุคลากรเพิ่ม ครับ